แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วรวัจน์ พร้อมยุ้ย ภูวษา เดินตลาดสดมหาโพธิ์ อ้อนขอแรงใจพ่อค้าแม่ค้า เสนอนโยบายเพื่อปากท้อง ชูเลือกเพื่อไทยเบอร์ 9 นายกคนเหนือค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล พร้อมด้วยนางภูวษาหรือยุ้ย สินธุวงศ์ ได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชน พ่อค้าแม่ค้า และผู้มาจับจ่ายใช้สอย ที่ตลาดสดมหาโพธิ์ เพื่อแนะนำตัวและขอแรงสนับสนุนทางการเมือง ท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเองและอบอุ่นค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ทั้งสองได้สื่อสารนโยบายของพรรคเพื่อไทย โดยเน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาปากท้อง เศรษฐกิจฐานราก การค้าขายของพ่อค้าแม่ค้า และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมเชิญชวนให้ร่วมกันสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 เพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้ชูนโยบายนายกคนเหนือ เชิญชวนประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทย เพื่อผลักดันให้ ดร.เชน ยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ซึ่งเป็นคนเหนือแท้ เข้าใจวิถีชีวิตและหัวอกคนเหนือด้วยกันอย่างแท้จริงค่ะ โดยบรรยากาศการพบปะเป็นไปอย่างคึกคัก ได้รับการตอบรับอย่างดีจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดมหาโพธิ์ หลายรายต่างปรบมือให้กำลังใจ พร้อมสะท้อนเสียงสนับสนุนว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ลงสมัครในนามพรรคก็พร้อมเลือกค่ะ นอกจากนี้ยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยกล่าวชื่นชมนางภูวษาหรือยุ้ย สินธุวงศ์ว่า เป็นผู้สมัครที่มีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน เข้าถึงง่าย และเป็นกันเอง ทำให้เกิดความประทับใจและความเชื่อมั่นในตัวผู้สมัครและพรรคเพื่อไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
10,000 บาทนะครับ ข้าวหอมมะลิ 15,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นได้เนาะ ตั้งใจทุกนโยบายของ
น้องยุ้ย ภูวษาก็ขออนุญาตมาเล่ามาอู้นโยบายคร่าวๆ หื้อหมู่เฮาฟัง แต่จะนัดหมายมาเจอกั๋นตี้ตำบลป่าแมดนี่แหละเจ้า แล้วก็จะมาเล่าเรื่องนโยบายหื้อหมู่เฮาฟังแบบละเอียดแบบถี่ถ้วนแหมวันนึ่ง
ครับ คือมั่นใจ๋พรรคเพื่อไทยปี๋นี้จะบริหารจัดการนะครับ กั๊กน้ำไปบนภูเขาหมดนะครับ การบริหารจัดการน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำจะบ่ไหลลงมาท่วมนะครับ ขอให้พี่น้องได้มั่นใจครับ ว่าเฮาจะแก้ไขปัญหาที่ต้นตอนะครับ ปี๋นี้ เขาจะบอกว่ากันตีบ้านเราแต่เขาจะกั้นที่บนภูเขาเก็บน้ำนะครับเหมือนเป็นน้ำท่วมแล้วในหน้าแล้งก็จะมีน้ำใจตลอดทั้งปีเลยครับอันนี้คือระบบบริหารน้ำของพรรคเพื่อไทยนะครับขอให้พี่น้องได้มั่นใจครับว่าการแก้ไข เขาดำเนินการแก้ไขในระยะยาวครับตอนนี้ พระราชบัญญัตินะครับร่างพรบป้องกันภัย แห่งชาตินะครับป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับยื่นไปแล้ว ซึ่งเขาเข้าไปครั้งนี้เขาก็จะพิจารณาเอาไปใช้ก็จะสามารถแก้ไขน้ำท่วมตั้งแต่ต้นตอคือกักน้ำไปบนเขาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำแบบนี้แล้วนะครับรอบผมแปดจะมีอ่างเก็บน้ำเต็มไปหมดเลยเชิญใช้ในหน้าแล้งแล้วในหน้าฝนนะครับน้ำจะไหลมาทั่วบ้านเลยครับนี่คือการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเรียกร้องมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเดินหน้าตั้งแต่วางแผนและทำถึงกฎหมายเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องจะหันในระยะต่อไปนี้ครับ ซึ่งการดำเนินการครับเราจะต้องมีนายกรัฐมนตรีของเราก็คือนายกรัฐมนตรีคนเมืองยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะครับพี่น้องเลือกเบอร์ 9นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีเลือกเบอร์ 2พรรคเพื่อไทยสส13 เขตครับผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลนะครับภูวษา สินธุวงศ์และหมอนิยมวิวัฒนดิกุลครับจะไปช่วยกันเอาพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเอานายกคนเมืองมานะครับฝากพี่น้องทุกคนไปด้วยนะครับมั่นใจครับนโยบายพรรคเพื่อไทยทำได้ทำจริงทำได้ครับขอบคุณครับ
นี่เกิดขึ้นนะเจ้าด้วยการเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 2นะเจ้าไปสนับสนุนยกมือหื้อยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี และนโยบายดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น น้ำจะบ่ท่วมเมืองแป้ต่อไปเจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า ขอบคุณเจ้า
เลือก สส. พรรคเพื่อไทยเบอร์ 2 ตั้ง 3 เขต โอ้ เทศมนตรีเมืองแป้นะครับ แล้วก็เป็น สส. เมืองแป้เฮานะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไปด้วยเด้อนะครับ ขอบคุณนักเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากพรรคเพื่อไทย ฝากเบอร์ 2 ไปด้วย ไปเที่ยวได้ทั่วประเทศนะครับ ร้านขายยา ไปโครงการ ไปเบิกยาได้ฟรีนะครับ นี่คือพรรคเพื่อไทย พรรคของพี่น้องเองนะครับ พรรคคนเมืองเฮา พี่น้องชอบผมตั้งแต่ทักษิณ ชินวัตร นายกคนเมืองเฮา สมัยนี้ครับ ยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ครับ เบอร์ 9 เหมือนกันครับ ตั้งแต่สมัยนั้นถึงสมัยนี้นะครับ พี่น้องได้มั่นใจได้นะครับว่าพรรคเพื่อไทยทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้ครับ ทุกนโยบายกำได้ ทุกนโยบายเป็นจริง ทุกนโยบายสร้างความสุขให้กับเรานะครับ
เจ้า วันนี้นะเจ้า พรรคเพื่อไทยนะเจ้า ผู้สมัครพรรคเพื่อไทย ยุ้ย ภูวษา สินธุวงศ์นะเจ้า มากับคุณวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล เบอร์ 2 นะเจ้า วันนี้นะเจ้า มาอู้พบปะป้อแม่ปี้น้องกาดมหาโพธิ์นะเจ้า นำนโยบายดีๆ มาสู่ป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ลดปัญหาน้ำท่วมบ้านเฮานะเจ้า เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปเพื่อไปขับเคลื่อนนโยบายนะเจ้า เลือก สส. เขตเบอร์ 2 เพื่อไปสนับสนุนยกมือหื้อยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรีนะเจ้า นายกคนเมืองเฮานี่แหละเจ้า อู้กั๋นง่าย อู้กั๋นฮู้เรื่องนะเจ้า เฮาจะนำพาประเทศไทยหื้อเจริญไปจริงๆ นะเจ้า และวันนี้นะเจ้า เฮาต้องจ้วยกั๋นนะเจ้า เอานายกคนเมืองมาพัฒนาบ้านเมืองเฮาเจ้า ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องกาดมหาโพธิ์ทุกคนเลยนะเจ้า น่าฮักขนาดเลย กับข้าวกะลำอัธยาศัยก็ดีนะเจ้า ขอบคุณตี้ต้อนฮับนะคะ ขอบคุณตี้ปรบไม้ปรบมือหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ได้กับข้าวนะเจ้า ไปกิ๋นแลงมีแฮงไปหาเสียงแน่นอนเลยเจ้า ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านเจ้า ขอบคุณนะเจ้า
ค่ะ สองไปนะเจ้า ค่ะ เจ้า
เจ้า อ๋อ สวัสดีเจ้าคุณครู ขอ อันนี้ก็ ไอ้โผหากันเลย
พรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 เพื่อไทยเบอร์ 2
ขอบคุณ